สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโรสกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยเมืองไทยที่รัก เรื่องการแต่งกายของไทย แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนนะคะ คุณครูจะเปิดเพลงให้เด็กๆ แล้วเด็กๆร้องและเต้นตามกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลุกขึ้นยืนกันเลยค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องการแต่งกายของไทยนะคะ คุณครูก็มีบัตรภาพเกี่ยวกับการแต่งกายมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะว่ามีภาพการแต่งกายของอะไรบ้าง ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ยเด็กๆใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพการนุ่งผ้าถุงนั่นเองนะคะ และเด็กๆคิดว่าผ้าถุงสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ผ้าถุงก็สามารถใส่ไปทำบุญได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เด็กๆอาจจะยังไม่รู้จัก เดี๋ยวคุณครูบอกให้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องแต่งกายที่ทำมาจากผ้าไหม ซึ่งผ้าไหมนี้เป็นการทอมือ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยเราเลยนะคะ ที่ประเทศอื่นไม่มีเลยค่ะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้จักชุดนี้ ชุดนี้คือชุดเสื้อหม้อห้อมนั่นเองนะคะ เป็นผ้าอีกชนิดหนึ่งของไทยเรา ที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ ชุดประจำชาติไทยคือชุดไทยเดิม คือผู้ชายสวมเสื้อลาดปะแตนและนุ่งโจงกระเบนนั่นเองนะคะ ส่วนผู้หญิงห่มสบายและนุ่งโจงกระเบนนะคะ แต่ในปัจจุบันในยุคในสมัยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย และได้รับค่านิยมจากต่างประเทศ มาทำให้เสื้อผ้าหรือการแต่งกายเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนั่นเองนะคะ แต่ยังไงคุณครูก็อยากให้เด็กๆจดจำเกี่ยวกับการแต่งกายของไทย และอยากให้เด็กๆอนุรักษ์ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักเกี่ยวกับผ้าถุง ผ้าไหม และเสื้อหม้อห้อมกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ